สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนหั่นชมพู่นะคะ เราใช้เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ เวลาเลือกชมพู่ก็ให้เลือกสีสดๆนะคะ สีแดงๆนะคะ เวลาเราวางไว้ในถาดมันจะดูน่าทานกว่าสีซีดๆนะคะ วันนี้แม่ค้าจะสอนทำ2ผลไม้นะคะ ก็คือหั่นชมพู่แล้วก็หั่นแก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเราเป็นชมพู่ก่อนเนาะ มาดูวิธีการหั่นได้เลยค่ะ ชมพู่ให้ล้างก่อนนะ ให้ล้างก่อน ล้างด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเกลือก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่อยเอามาหั่นนะคะ วิธีการหั่นก็ผ่าครึ่งนะคะ ที่ร้านใช้วิธีผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็ตัดหัวจุกตรงนี้ออกนะคะ ถ้าเราหั่นแล้วค่อยเอาไปล้างมันจะเละด้านในนะคะ ให้เราล้างก่อนหั่นนะคะ ชมพู่เนาะ แบบนี้ค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ แล้วแต่ใครถนัดนะ แต่ที่ร้านหั่นแบบนี้เนาะ ชมพู่มะเหมี่ยวชมพู่อะไรก็ใช้ได้นะ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ฝาดนะคะ เราต้องชิมชมพู่ก่อนนะ ก่อนเอามาปั่นนะคะ ว่าชมพู่ของเราออกฝาดหรือออกหวานนะ ชมพู่ที่ร้านจะขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยจะไม่หั่นเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการจัดเรียงชมพู่นะคะ ใส่ถาดนะคะ จะหั่นแค่พอขายนะ จะหั่นแค่พอขายพอค่ะ ถ้าร้านไหนขายดีก็หั่นเยอะๆได้ แต่ที่ร้านค่อนข้างที่จะออกช้าหน่อยชมพู่ ล้างมือแล้วนะ แม่ค้าล้างมือแล้วนะคะ จัดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะหั่นแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรให้หั่นเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาจะเสียไวกว่าผลไม้อื่นนะคะ เวลาที่เอาไว้นานๆแก้วมังกรเขาจะออกสีเหลืองนะคะ เลยจะหั่นแก้วมังกรเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เวลาเราเลือกแก้วมังกรนะคะ จะเลือกหัวใหญ่ๆนะคะ เลือกผลใหญ่ๆนะ เพราะว่าเนื้อจะได้เยอะนะคะ เนื้อข้างในจะได้เยอะ ถ้าเราเลือกหัวเล็กๆ เปลือกเขาจะเยอะค่ะ น้ำหนักของเนื้อมันจะได้น้อยเนาะ ให้เลือกหัวใหญ่ๆค่ะ จะได้เนื้อเยอะนะคะ พันธุ์ไหนก็ได้นะคะ แก้วมังกรพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ ให้เราตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายผ่าครึ่งนะคะ แก้วมังกรถ้าเอาไว้นานๆนะคะ ถ้าแบบว่าเอาไว้นานๆแล้ว ปอก เขาเรียกว่าอะไรหั่นตอนเช้านะคะ ถ้าเอาไว้ถึงเย็นอะบางทีเขาจะเหลือง ดูไม่น่าทานเลยต้องหั่นเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แก้วมังกรเราหั่นแบบนี้นะ ลูกนี้ลูกใหญ่หน่อยแม่ค้าก็จะหั่น6ชิ้นนะคะ แล้วก็จัดใส่ถาดนะคะ จัดใส่ถาดวางคู่กับชมพู่ แบบนี้นะคะ แก้วมังกรเวลาปั่นออกมากลิ่นเม็ดเขาจะคล้ายๆเม็ดแมงลักนะคะ บางคนจะไม่ชอบกลิ่นนะคะ เวลาที่แม่ค้าทำเป็น ผลไม้รวมแม่ค้าจะจัดแก้วไว้แค่2ชิ้น จัดไว้ในแก้วแค่2ชิ้นนะคะ แก้วมังกรเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะออกกลิ่นเนาะ จะออกกลิ่นนะคะ เดี๋ยวขอจัดทีเดียวแล้วค่อยเอามาให้ดูนะคะ ย้ายไปย้ายมาเดี๋ยว เละแป๊บนึงนะ หั่นแค่พอขายนะคะ แก้วมังกรกับชมพู่จะออกยากนิดนึงนะคะที่ร้าน เราก็จะหั่นแค่พอขายพอวันต่อวันนะคะ แก้วมังกรล้วนจริงๆก็ปั่นได้นะ ปั่นได้ถ้าลูกค้า แบบว่าอยากทานหรืออะไรเงี้ย ใช้สูตรเดียวกันกับน้ำแตงโมได้เลยค่ะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรถ้าไม่หวานมากก็น้ำเชื่อม 40 ml นะคะ แต่ถ้าแก้วมังกรเหี่ยวๆหวานๆหน่อยก็ลดลงมาเหลือน้ำเชื่อม 30 ml ได้เลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การหั่นชมพู่แล้วก็แก้วมังกรเพื่อเตรียมขาย ปิดฝาเรียบร้อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ